สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนการสร้างสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรและ 3 ตัวแปร ด้วยวิธีทฤษฎีกระแสเมชนะครับ หรือว่าที่เรียกว่า mesh current นะครับอาจารย์จะเริ่มต้นด้วยการสร้างสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรก่อนนะครับ พวกเราจะเห็นว่าในวงจรนี้นะครับจะเป็นวงจร 2 ลูปหรือว่า 2 วงรอบนะตอนที่เราได้เรียนเรื่องเคอร์ชอฟนะครับ เราก็จะสร้างกระแสที่วิ่งอยู่บนสาขานะครับ แต่ละสาขาจำได้นะครับ อย่างเช่น อาจารย์สร้าง I1 สร้าง I2 สร้าง I3 แบบนี้นะแต่วันนี้เราจะสร้างกระแสเมชซึ่งกระแสเมชเนี่ยใช้วิธีสร้างเป็นวง วงนี้จะวนตามเข็มก็ได้นะครับ หรือว่าจะวนทวนเข็มก็ได้นะครับ ในที่นี้อาจารย์จะวนตามเข็มทั้ง2แสเลยนะครับเวลาสร้างเนี่ยเราจะต้องสมมุตินะครับว่าเป็นกระแสเมช I1 หรือว่ากระแสเมช I2 หรือว่าจะตั้งชื่อเป็น IA หรือว่า IB ก็ได้นะวิธีการก็มีแบบนี้นะครับ อันดับแรกก็กำหนดกระแสเมช I1 กระแสเมช I2 I1 เนี่ยให้วนในวงที่1นะ I2 ก็วนวงที่ 2 ทีนี้ลำดับถัดมานะครับ ใช้กฎแรงดันของเคอร์ชอฟอย่างเช่นที่ R1 ก็คือ I1 คูณกับ R1 นะครับหรือว่า R1 คูณ I1 นะครับที่ R2 ที่ R2 เนี่ยมีกระแส 2 ตัวนะเห็นไหมครับกระแสเมช I1 เนี่ยไหลจากบนลงล่างนะครับ แต่กระแสเมช I2 เนี่ยไหลจากล่างขึ้นบนนะแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังพิจารณาวงรอบ I1 เพราะนั้น I1 จะต้องเป็นบวกนะครับ I2 ซึ่งไหลสวนมาต้องเป็นลบนะครับ อาจารย์จะเขียนว่า R2 คูณด้วย I1 ลบ I2 ทีนี้ก็มันก็จะวนไปต่อไปอีกนะครับ ผ่าน R2 เสร็จก็จะไปเจอลบ E1 นะก็จะเขียนลบ E1 เลย ก็เอามารวมกันนะครับ ก็กลายเป็น R1 I1 บวก R2 I1 บวก I2 ลบ E1 เท่ากับ 0 ซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปตาม KVL หรือว่ากฎแรงดันของเคอร์ชอฟเราก็กระจายวงเล็บออกมานะครับ จะได้ R1 I1 R2 I1 แล้วก็ลบ R2 I2 เท่ากับ E1 เราก็แยกออกมานะครับให้ I1 ซึ่ง I1 เป็นตัวแปรนะครับ จะได้ R1 บวก R2 I1 ลบ R2 I2 เท่ากับ E1 เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นว่า R1 I1 นะครับ มันจะบวกอยู่กับ R2 I1 ตรงนี้นะ มันก็กลายเป็น R1 บวก R2 I1 แล้วก็ลบ R2 I2 นะครับ เท่ากับ E1 ต่อไปอีกวงหนึ่งนะหรือว่าวง I2 นะวง I2 เนี่ย I2 ไหลผ่าน R3 แล้วก็เขียน R3 I2 นะเขียน R3 I2 เขียนว่า R3 I2 วนต่อไปเจอบวก E2 ก็เขียนว่าบวก E2 นะครับเครื่องหมายหลังไม่เอาเหมือนเดิมนะครับ วนต่อไปเจอบวก R2 ตรงนี้มี I อะไรบ้างครับตรงนี้มี I อยู่ 2 I ก็คือ I2 ไหลขึ้นบนนะครับ I1 ไหลลงล่าง แต่ I2 ต้องเป็นบวกนะครับ เพราะตอนนี้เรากำลังพิจารณาในลูปของ I2 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเขียนว่าครับเริ่มต้นเป็น R3 I2 นะครับบวก E2 นะครับแล้วก็บวกด้วย R2 นะ I2 ลบ I1 นะครับเท่ากับ0นะครับ R3 I2 E2 แล้วก็ R2 I2 ลบ I1 นะครับเท่ากับ0ก็กระจายวงเล็บออกมานะครับจะได้เป็น R3 I2 R2 I2 แล้วก็ลบ R2 I1 นะครับตอนนี้ตัวแปร I1 มีตัวเดียวนะครับก็ดึงมาข้างหน้านะครับส่วนตัวแปร R2 I2 R2 R3 I2 กับ R2 I2 มาบวกกันนะครับก็ย้ายข้างบวก E2 กลายเป็นลบ E2 นี่คือสมการที่2ลองดูตัวเลขนะครับสมมติเรามีตัวเลขนะตัวเลขเนี่ยจะไม่ยากนะครับอาจารย์ก็จะทำเป็นใส่วงเข้าไปแบบนี้นะครับใส่ตัวเลขเลยนะครับตัวนี้นะ10 i 1นะบวกด้วย12นะครับ i 1ลบ i 2นะครับแล้วก็ลบ6นะครับแล้วก็ลบ9นะครับก็เท่ากับ0นะครับตัวนี้ก็จะได้เป็น10 i 1นะบวก12 i 1นะครับลบ12 i 2นะครับเท่ากับ6บวก9ครับเราก็จะได้เท่าไหร่ครับ22 i 1นะครับลบ12 i 2นะครับเท่ากับ15เป็นสมการที่1นะจำไว้นะครับ22 i 1ลบ12 i 2เท่ากับ15เป็นสมการที่1นะลองเราดูนะครับ หรือว่าวงนี้ก็เริ่มต้นด้วยที่นี่นะครับคือ R3 C นะครับเริ่มต้นที่ C นะครับ C I อะไรครับ I 2นะครับบวกด้วยตัวนี้อะไรครับ2นะครับ2 I 2วนมาเจอบวก E 2บวก E 2ก็คือบวก6ครับอันนี้อาจารย์เอาตัวเลขมาล้วนๆเลยนะครับวนต่อนะวนต่อมาเจอ R 2ใช่ไหมครับ R 2เท่ากับ12ใช่ไหมครับต้องดูนะครับตรง R2 นี่ I ไหลๆผ่านครับมันมี I 2ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี I 1ตัวหนึ่งนะครับเห็นว่า I 2ไหลขึ้นบน I 1ไหลลงล่างนะครับแสดงว่ามันสวนกันนะครับคือเมื่อสวนกันก็ต้องลบกันนะครับ I 2ลบ I 1ครับครบรอบนะครับครบรอบแล้วเราเท่ากับ0นะครับ ตอนนี้เราก็กระทำกันนะครับก็เห็นว่าจะได้กันว่า 4 I 2นะครับบวก2 I 2นะครับ6เนี่ยเราก็ย้ายข้างนะครับกลายเป็นลบ6นะครับตรงนี้เราก็เป็นบวก12 i 2ลบ12 i 1พจน์ที่เป็น i 1ตัวนี้นะครับพจน์เดี่ยวมาไว้หน้าเลยครับลบ12 i 1นะครับส่วน 4 i 2บวกกับ2 i 2และบวกกับ12 i 2ได้เท่าไหร่ครับได้10 18นะครับบวก18 i 2เท่ากับลบ6ก็คือสมการที่2นะครับโอเคนะครับ การสร้างสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรก็ประมาณนี้ครับนะแต่ถ้าเกิดอาจารย์จะใช้วิธีการอีกวิธีหนึ่งก็ สมมติวงที่1นะครับวงที่1เนี่ยอาจารย์ดูซิว่า I1 เนี่ยไหลผ่านอะไรบ้างนะครับ I1 ไหลผ่านอะไรครับ R1 กับ R2 ใช่ไหม I1 นะครับเฉพาะ I1 ไหลผ่าน R อะไรบ้างครับ R1 กับ R2 ใช่ไหมครับเอามาบวกกันเลยครับ10บวก12 I1 นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็มี R อะไรนะครับที่ I1 ไหลผ่านนะครับแต่ว่ามี I อื่นหรือว่า I2 มาไหลผ่านด้วยก็คือ R2 นะครับ เราก็เขียนเลยครับว่า R2 นะครับเขียนว่า12 12 I2 ทีนี้เราดูว่า I2 เนี่ยมันสวนกับ I1 ไหมถ้าสวนกันต้องลบถ้าไม่สวนต้องบวกนะครับแล้วก็ดูสิครับว่า I1 เนี่ยไหลไปเจอลบอะไรครับลบ6นะก็เขียนว่าลบแล้วก็ I1 เนี่ยไหลไปเจอลบอะไรครับลบ9ก็เขียนว่าลบ9ตรงนี้เราจะได้เป็น22 I1 นะครับลบ12 I2 นะครับ เท่ากับ15เป็นสมการที่1ซึ่งก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูสมการที่2นะครับเราก็ดูวงที่2นะครับวงที่2คือ I2 ไหลผ่าน R อะไรบ้างครับ ก็มี R2 R3 R4 ใช่ไหม I2 ไหลผ่าน R3 R4 R2 ใช่ไหมครับเอามาบวกกันเลยนะครับ2บวก4บวก2นะครับ I2 ใช่ไหมครับใน R2 R3 แล้วก็ R4 เนี่ยมี R2 นะครับมีกระแสไหล2ตัวนะครับก็คือ I1 แล้วก็ I2 นะครับแต่ว่า I1 เนี่ยมันไหลสวนกับ I2 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นลบ12 I1 นะครับแล้ว I2 เนี่ยวิ่งไปเจอบวกใช่ไหมครับบวก6ก็เขียนว่าบวก6ก็เท่ากับ0ก็จะได้เท่าไหร่ครับ18 I2 ลบ12 I1 เท่ากับลบ6ควรจะสลับกันนะครับให้ I1 อยู่หน้านะครับ I2 อยู่ตำแหน่งที่2นะครับก็จะเป็นสมการที่2นะครับนี่คือการสร้างสมการอย่างรวดเร็วนะครับสมการเชิงเส้น3ตัวแปรก็เช่นเดียวกันนะครับหลักการก็คือการสร้างกระแส I1 ไหลผ่านไปที่ R1 นะครับ กระแส I2 ก็ไหลผ่าน ที่วงที่2นะครับเราต้องทำเป็นวงเหมือนกันนะ เป็นวงรอบที่1วงรอบที่2วงรอบที่3วงรอบที่1ก็เป็น I1 วงที่2ก็เป็น I2 วงรอบที่3ก็เป็น I3 ครับการกำหนดการสร้างสมการนะครับก็เริ่มต้นด้วย R1 ก่อนนะครับ R1 I1 แล้วก็บวกด้วย R2 I1 ลบ I2 แล้วก็ลบ E1 เท่ากับ0นะครับแล้วเราก็ใส่ตัวเลขหรือว่าตอนนี้เราก็อาจจะกระจายขึ้นมาเป็น R1 บวก R2 แล้วก็ I1 นะครับลบ R2 I2 เท่ากับ E1 แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับส่วนวงที่2ก็เหมือนกันนะครับวงที่2เนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วย R3 R3 I2 ครับ ก็บวกด้วย R4 R4 เนี่ยนะครับ I3 เนี่ย ไหลเป็นบวกนะครับ I3 ไหลเป็นบวกเนี่ย I2 ไหลเป็นลบเพราะว่าทิศทางที่ R4 นี่นะครับ มันลงด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็เอามาดูนะครับ อาจารย์ก็ อันนี้คือวงที่2นะครับ R3 I2 นะครับ R4 R2 โอเคนะครับ แล้วเราก็จัดแต่งนะครับ เราก็จัดแต่ง จนกระทั่งได้ ตัวแปร I1 ตัวแปร I2 แล้วก็ตัวแปร I3 นะครับ ซึ่งสามารถใส่ตัวเลขได้นะครับ ในวงที่ 3 ก็เช่นเดียวกันนะครับ วงที่ 3 เนี่ยเริ่มต้นที่ R5 นะครับ R5 ก็เขียนว่า R5 I3 นะครับ เราจะวนอย่างไรก็ได้นะครับ เราวนไปแบบวนตามกระแส ก็ได้นะครับ เราเริ่มต้น จากลบ e 2ก็ได้นะครับ แล้วก็บวก R5 I3 นะบวกด้วย R4 I3 บวก I2 นะครับเท่ากับ 0 วนแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำแบบรวดเร็วนะครับ อย่างที่อาจารย์เคยกล่าวไว้ใน 2 วงรอบนะครับ เราก็ทำได้นะครับ เราก็ดูนะว่า I1 ไหลผ่าน R อะไรบ้างนะครับ I1 ไหลผ่าน R1 กับ R2 นะครับ เราก็ 5 บวกด้วย 10 I1 นะครับ และที่ R2 นี่นะครับ ที่ R2 เนี่ยกระแส I2 มาไหลสวนไหมถ้าสวนก็ลบ 10 I2 แล้วก็กระแส I1 เนี่ยไหลไปชนลบ 10 ก็เขียนลบ 10 เท่ากับ 0 ตัวนี้ก็ได้ 15 I1 นะครับลบ 10 I2 นะครับ ย้ายข้างเท่ากับ 10 อันนี้คือสมการที่ 1 นะครับ ได้แบบนี้นะครับ สมการที่2นะครับสมการที่ 2 ก็เราก็ดูว่ากระแส I2 ไหลผ่าน R อะไรบ้างเห็นว่ามี 3 ตัวคือ 10 15 8 เอามาบวกกันนะครับ 10 15 8 นะครับ 10 15 25 ก็ได้เป็น 33 ใช่ไหมครับ I2 ใช่ไหมครับ ก็ I2 ไหลนะครับมี R2 ที่มี I1 มาไหลร่วมด้วย 10 I1 นะครับ มี R4 นะครับ I3 ไหลร่วมด้วย บวก 8 I3 ต้องบวก 8 นะครับ เพราะว่า I2 ไหลลงแล้วก็ I3 ไหลลงนะครับ ไม่มีแรงจ่ายครับ ถ้าขับศูนย์จัดเรียงสักนิดนะครับ นะก็ได้ลบ 10 I1 นะครับ บวก 33 I2 นะครับ บวก 8 I3 นะครับ เท่ากับ 0นี่คือสมการที่ 2 นะครับ สมการที่ 3 นะครับ วง I3 นะครับ เราก็ดูว่า I3 ไหลผ่าน R อะไรบ้าง ก็มี R4 กับ R5 ก็เขียนเลยครับ8บวก12 ก็ได้ 20 นะครับ 20 I3 มี R อะไรครับ ที่ว่ามีกระแสตัวอื่นไหลร่วมด้วย ก็คือ R4 ก็เขียนว่า 8 I2 ลบหรือบวกครับ ไหลไปในทางเดียวกันก็บวกครับ I3 นะ I3 ไหลมาชนลบครับ ลบ E2 ลบ5ครับ เท่ากับ 0 จัดเรียงครับ จัดเรียงก็ได้ 8 I2 บวก 20 I3 ย้ายข้างด้วยครับ เป็นสมการที่ 3 โอเคนะครับ นี่คือวิธีการสร้างสมการเชิงเส้น 2 และ 3 ตัวแปรนะครับ ด้วยวิธี Mesh Current นะครับ วันนี้อาจารย์ก็คง ไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ